วันนี้นะคะก็ตั้งร้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเปลี่ยนจากโครงตูดแล้วก็โครงตัวนะคะ มาเป็นน่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ
ไก่ป๊อป
อันนี้ก็จะเป็นไก่ป๊อปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะถ้วยละ5 บาทนะคะ ใช่ไหม <laughs> อันนั้นก็กำลังทอดอันนั้นมันเป็นอะไรนะ
ตูด
เป็นตูด
ที่ไม่ตกอ่ะ
ก็มากลับสิเนี่ย เร็ว มันไหม้แล้ว นี่ค่ะ FC ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เปิดร้านแล้วนะคะทัดดาวก็ออกมา ถ่ายรีวิวนะคะ ยังไม่ได้ออกมาหรอกค่ะ เพราะว่ามาจากธุระเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ เราก็จะมา รีวิวให้ FC ดูนะคะ ว่าวันนี้มีเมนูอะไรมั่งนะคะ ก็จะเป็น ไก่ป๊อปนะคะ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี สับเปลี่ยนกันใช่ไหมเจ
ใช่
แต่เมื่อตอนบ่ายนี้หนีไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมยังไม่บ่ายเนาะเที่ยงค่ะ
ก็เหลือใจ
วันนี้ได้หรือเสียคะ
เสีย
<laughs> ฉันบอกแล้วไม่เชื่อไม่ต้องเล่น นี่นะคะอดีตแม่ค้าก็กำลังทำนะคะ นี่กำลังคลุกเคล้านะคะ นี่ค่ะ ก็พามาฝาก FC นะคะ เป็นร้านค้าริมทางบ้านๆนะคะนี่ค่ะ มีไก่ปงไก่ป๊อปอะไรให้กินด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเกล็ดขนมปังใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วก็ทอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบว่าน่ากินมากเลยนะคะก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะนะคะ วันนี้จะไม่เน้นแบบว่ามีโครงตัวนะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหมวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ วันนี้ไปเต้นรถแห่มาแบบว่าร้อนแล้วก็ แดดไหม้แขนหมดเลยเนี่ยดำหมดเลย
เอาขึ้นเลิกไว้สรุปแค่
เขาเลิก5 โมงแต่ว่ากลับมาก่อนไงสถานที่มันไม่เลิศมันแดดร้อนก็เลยกลับมาก่อน
เอาขนาดจ้ะ
ก็แห่นาคไง นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาลงทอดเลยนะคะเพราะว่าเราชุบไอ้นี่แล้วนะคะไอ้ แป้งแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับ เกล็ดขนมปังนะคะแล้วก็จะเอาไปลงทอดนะคะนี่แหละค่ะก็มารีวิวฝาก FC นะคะก็อยู่ที่ร้านค้าริมทางของเราเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะก็ วนเวียนไปมานะคะก็จะมีคลิปอันนั้นมั่งอันนี้มั่งนะคะก็ สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็แล้วแต่นะคะบางทีไปเที่ยวงานก็จะ
อะไรคะเด็ก
ถ่ายคลิปงานมาลงนะคะแล้วก็ อ้าวน้องเอิญ
ให้ละบาท
ซื้ออะไรเหรอคะสาวเอิญ
ช่วยละ 20ค่ะ
ถ้วยละ5 บาทไม่ใช่เหรอคะเจ๊
เอาวันนี้ถ้วยหนึ่งจ้ะแล้วก็อันนั้นหนึ่งนะ
น้องเอิญกินอะไรคะวันนี้
ไก่ป๊อป ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป โอ้ดูสิคะโตเป็นสาวแล้วเพิ่
น้องเอิญกินไก่ป๊อป
งเห็น วิ่งเล่นอยู่วัดเป็นตัวเด็กๆอยู่เลยเมื่อก่อน มาเจอรอบนี้เป็นสาวหมดแล้วนะคะ อันนี้10 บาทใช่ไหมเจ๊
อะไร
เนี่ยถ้วยเนี่ย
20
อ๋อ20เหรอ นี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้นะคะคุณนายก็กำลังบรรเลงใส่เขาเรียกว่าใส่อะไรนะ
ใส่ถุง
เออใส่ผงเนาะนี่แหละค่ะก็ช่วงนี้ก็ทนดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน
อันนี้อันนึงสิลูก
ก็จะไปรีวิวให้ดูในเมืองกรุงเทพอีกนะคะเดี๋ยวก็จะได้ลงไปกรุงเทพอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะทางช่อง YouTube นะคะทัดดาวอินดี้นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจนะคะทัดดาวอินดี้แฟนเพจค่ะพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ